สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะพบกับรายการผู้ใหญ่พาสวบรายการสิพาพ่อแม่พี่น้องสวบไปกับผู้ใหญ่ค่ะมื้อนี้ขออนุญาตเสนอเมนูสุกี้รวมมายับเข้ามาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่คือ หมึกค่ะ อืม อร่อยอร่อย อร่อยครับ อืมฮอนอยู่ ใช่ไหม อืม อืม กินผักเรามีประโยชน์ค่ะ มา อร่อยมาก แม่กินสุกี้นานแล้ว โซค่ะคุณค่ะ อืม จับได้ อืม แบบ เป็นคนมักผักอยู่แล้วนะอืม เยอะ กินผักแล้วมีประโยชน์นะคะทุกคนค่ะ ฮะ อืม ขอลูก ขอลองหมินยาติม <laughs> วิธีการกินสุกี้ของเต้าเป็นชนิดนะคะ ถ้าสมมติเอามาเทใส่นี่มันมันบ่แซ่บนะมักมักน้ำจิ้มหลายๆนะคะ ครับมาเวิร์ก พี่ส้มค่ะมาพร้อมน้องค่ะ เองก่อนเองหนึ่ง เองสอง มาได้นะคะ ทุกคนค่ะ ร้านตรงโรงหนังเก่านะคะ ร้านสุกี้สยามสุกี้ตามสั่งค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อืม ไปค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย